ขั้นตอนนะครับ ลอกหนังนะครับ สุดยอดมากเลยนะครับ ดูครับถอนง่ายมากเลยครับ ถอนขนนะครับ แบบนี้นะครับก็ ง่ายๆนะครับ สามารถไปทำเองได้นะครับ ที่บ้านท่านนะครับ ไปเลย ทีนี้นะครับเราเตรียมน้องหนูไปเพื่อทำการชำแหละนะครับ ไปเลย ดูครับนี่ครับขี้ผึ้งนะครับ ตัวนี้โล2 ขีด 3 ขีดนะครับ ขี้ผึ้งนะครับ ถอนอย่างนี้เลยนะครับ ดูครับดู แบบนี้เลยนะครับว้าเข้าไป โอ้โหดูดิ ขาวจั๊วะนะครับ พี่น้อง ดูถอนง่ายมากนะครับ ดูครับ นี่เห็นไหมครับ ถอนขนง่ายนะครับ ภายในไม่ถึง1 นาทีนะครับ ดูครับดูครับนับจับเวลาไว้เลยนะครับนะครับ ดูครับดูปึ๊บเลยฮะนี่ จับเวลาไว้เลยนะครับ ถอนเลยแป๊บเดียวนะครับ นี่ครับ จับเวลาไว้เลยนะฮะ ดูครับดู นี่ครับ เรียบร้อยนะครับผมถอนขนง่ายภายไม่ถึง1 นาทีนะครับผม ขี้ผึ้งนะครับก็ไม่สามารถถอนได้นะครับ สัตว์ที่มีขนนะครับ พวกนี่จะเป็นหมูหมากระไก่กระต่ายอะไรประมาณนี้ถอนได้หมดนะครับ นะฮะอันนี้แม้กระทั่งหนูนะครับง่ายๆนะครับ โอเคครับผม ขั้นตอนนะครับ ลอกหนังนะครับ สุดยอดมากเลยนะครับ ดูครับถอนง่ายมากเลยครับ ถอนขนนะครับ แบบนี้นะครับก็ ง่ายๆนะครับ สามารถไปทำเองได้นะครับ ที่บ้านท่านนะครับ ท่านผู้ชมครับนี่ครับ ขี้ผึ้งนะครับที่เราถอนขนหนูเสร็จแล้วนะครับนี่ครับจะเป็นขี้ผึ้งแห้งติดหนังหนูอย่างนี้นะครับ อย่าทิ้งเด็ดขาดนะครับผมมีวิธีนะครับเรามารีไซเคิลใหม่ได้นะครับแบบนี้นะครับนะครับ แบบนี้ครับผมนี่นะครับผมเราจะมาต้มน้ำนะครับเราขี้ผึ้งใส่นะครับเอาหนังนะครับใส่เลยนะครับ ใส่แบบนี้นะครับ ใส่นะครับแล้วก็กรองลงมาเช่นเดิมนะครับแบบนี้ น้ำขี้ผึ้งก็จะหยดลงแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ นี่ครับนะครับเป็นเทคนิคดีๆนะครับผมนะฮะแบบนี้นะครับไม่ต้องทิ้งนะครับไม่ต้องเอาตัวนี้ไปทิ้งนะครับท่านผู้ชมครับตัวนี้นะครับเราเอามากรองใหม่นะครับแล้วก็มารีไซเคิลนะครับนำขี้ผึ้งนะครับตัวนี้ไปใช้ได้อีกนะครับผมนะครับถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดหัวใจนะครับกดแชร์กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ